ไปกินคำใหญ่หลาย ไอ้ไทยน้ำจะคลิปเนี่ยบ่ได้ไทยน้ำหมู อุ๋งอิ๋งกินแกงเห็ด เมื่อนั้นกินอึ่งแม่วินว่าสั่น
คือไข่มันหลายเนาะ
เออเลย บัดนี้สองมือสามมือมันก็วินเทือนก็เลยโอ้เศร้ากินดอก
อันนี้บ่มีใครกินได้อยู่ บ่วินหรอก
บ่มันเป็นเมื่อยกระดูกเมื่อยอิหยังเมื่อยคิงจั่งใดบุ เป็นเพลียๆแบบ
เบิดอีหลี
อะ จงไว้เก็บในกินผู้เดียวหลายแกงเห็ดแหมมันแซ่บอยู่ แม่หน่อยดิ
เรื่องก่อนจ้ะ
นอน
หน่อยแล้ววิน
ยิ้ม เออ
อืมกินหมดเลย
เห็ดละโงกเนาะ
เอาอีกบ่ ไม่ช่วยพี่ตัว
ฮะ
พี่ตัว
อยู่ไส
พี่ตัว
นี่บ่ นี่บ่
ไอ้กดเอามา
โอ้ เอามาให้ลูกสาวกินซะนี่
โอ้ยโทรศัพท์มาจูกันพูดดังกันเลย
ทางนี้ก็กินแมงแข้งครับ
กินแมงไม้แมงไม้แมงไหลไปตัว
โอ้ย แมงกอกแมงกอก ให้อากินน้ำเด้อ เอาแกะ
เสียบเนาะกินหมดเลย
ลักมากินนี่ลักมาให้ดินี่ ของบอสโจดินี่
พ่อโจ อามาเดียวรักแกงเห็ดพ่อ
ผู้ใดมาฝากขอบคุณเพิ่นทำแม่
ขอบคุณแม่แม่
ผู้ใดมาฝาก
กดเอามาให้
ฮะ
บ่หัวผู้ใด พี่กด
เห็นยังว่าเห็นละโงกบ่วะ
แม่น
เจือดจังหน่อย
แม่นอยู่
อันอาเฮ็ดสิแบบ
แต่ว่าพี่ไม่สดดี
เปรี้ยวขึ้นอีกหน่อยนึง นัวขึ้นอีกหน่อย แต่มันห้ามบ่ได้อ่ะ
โอ้ยซ้อมมือไปหาแฟน
แม่นบ่
แฟนเลยทองแฟนเลยเห็นในทอง
ไปซ้อมมือท่องกลับมาเลยเถอะ
อืม
ท่องหรือกี่โพ หืม คือแก่นดีแท้ เป็นจะแก่นดีแท้
ผักหลาย
แค่นี้เลย
หากินมาจอย
เพิ่งได้ตอนมาอยู่สาวน้อยนี่เลยน่ะ
จะฟ้าวกินนั้นเบิดก่อนนี่
อย่าให้กินหลายๆไม่สิเมาเห็ด ลองไปลองมาจำเนื้อลองมาได้เฮ็ดจังได๋ล่ะ
ลองแทนได้อยู่
ว้าย
บ่บอกให้ขึ้นร้องเพลงยามใดน่ะมีแต่สั่นกับสั่นเฮ็ดหยัง
ไป ก็เขาเป็นคนขี้อายอ่ะ
ยามอยู่น้ำแฟนน่ะนะคือบ่ขี้อาย
กวน ได้ว่า เลยกวนเฮา เอาคือว่ากินเอื้องมาเนี่ย นี่แม่คือว่าเห็นกินเอื้อง <laughs> จะกินปิ้งกบหน้าไปจริงๆเนาะ มันแสบเลยปิ้งกบ
แซ่บอยู่มันหอม
เออให้ยืมเอาไปใส่ก่อนเลย ทั้งทั้งรถไม่มองว่าง
ไป
ขาตั้ง
มีอีกบ่มีอีกบ่บ่พอ
ของหนูนี่แหละแม่
เจ้าอยู่ใส่
นี่เรื่องเรียกว่าถือด้วย
กินไปบ่
นี่เดียว
บ่ต้องหาเสือใหญ่ๆใส่แน่เด้อ
บอกอึ้งแม่เมียนี่ยังปิ้งแม่
สั่นว่าแม่นบักขามคอเดียว
โอ้นี่ก็ได้เว้า เว้าเบรกก็ยังสะกิดแบบ
เอาเอาแล้ว
อีหลี
สกัดเขาเลย
เอาช่องเดียวเอาช่องเดียว
ลาที่บอกพ่อให้บอกไปแย่งแม่บอก
ประดับไปแล้ว
ว่านี่แม่นี่แม่กินอันนี้แม่มันเรื่องใครไปบ่นี่ กุ้งแบบข้าวเหนียวไม่จะข้ามเนี่ย
เอาเลยครับเอาเลยได้แล้ว
แล้วบอกให้เจ้าข้าวเหนียว
บอกแบบข้าวเหนียวไม่พ่อ
พ่อมานั่งน้ำลา
กิน นะแม่เอื้องแม่
เคลียร์ให้หยังอยู่นี่
สอนจนหลุดมือ
ห่วย
มันไข่บ่คือบ่ไข่
เอ้า <laughs> เศร้ากินหรอก
มันมีการค้ำหาตัวไข่มันพร้อมไหม
บ่ใครบ่ใคร
ไข่มันเบิดมันเบิดย่ามมันมันเบิดฝนไหม
อ๋อ ฮะ บ่
มันเบิดฝนไปข้าวหนึ่งไหมพอ เพราะฉะนั้นเพิ่นก็เอาไข่มันออกแล้ว
มื้ออื่นใส่ชุดธรรมดาได้บ่พ่อ
กินไหม สิปวดบ่ร่องมึงนี่
ข่อยขี้คร้านข่อยเมื่อย
ดูดีไปลูกใส่แบบรับเชิญดูดี
ดูดี ดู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 เธอทำ
ดูดีดี
มองนี่บ่พ่อที่ว่าพ่อของไปหับหลา
เอา
เอาผู้คนมาถ่ายรูปว่าหันนี่บอกเพิ่นเล่นตลกอยู่ไหม
แมนแมน บางนี่เราไปพ่ออีหลาห้าร้อยหกกิโลเมตร
นี่บ่
แมน เพิ่นตู้หาพอพอมาพักแรมกันมือหนึ่งเนี่ย
อ้าว
อ่ามามาถ่ายอยู่เมืองเลย วันนี้เพิ่นตู้หาก็เลยว่าอาจารย์เดี๋ยวมืออื่นมือฮื้อนี่ คือมือฮื้อนะพอสิไปล่ำอยู่ศรีสะเกษพอดี โอ้หลายโพด พอเราอิ่มแล้ว
เอา เอามาโลด
กิน
แล้วมื้อนั้นพ่อไปได้มาล่ำมันบ่หรือว่าจังไดล่ำอยู่
มาก็มาปกติร้องเพลงปกตินี่แหละ ร้องเพลง แล้วคืนนั้นเลิกตีสามด้วย ขอหลวงพ่อเลิกตีสาม ว่ามันเดินทางไกล ห้าร้อยหกกิโลเมตรเราไม่เคยรับงานปกติคือถ้าเกินสามร้อยไม่รับงาน แต่วันที่ไปเจออุ๋งอิ๋งนี่คือบอกเลยว่า เขาว่าเกิดเหตุการณ์ปรากฏการณ์ซึ่ง ปกติคือถ้าเกินสามร้อยกิโลเมตร บอสโจไม่รับงาน แต่วันนั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงมันเป็นคิวตกค้าง ทางนี้ก็ยกเลิกบ่ได้ทางคุณก็ยกเลิกเลื่อนบ่ได้ บัดนี้เลยโทรขอคุยกับผู้จัดคุยกับหลวงพ่อ อ่าฟ้องเบียร์คือพวกเก่านี่ละ ก็เลยว่าผู้อื่นผมเดินทางไกลเด้ผม ผมมันนั่นนั่น เขาเลิกตีสามเลยบ่
ม่อนฝนตกกันบ่ผมเอารถตู้มาเปลี่ยนบ่วะ
โทรมามันรอบสองแล้วรอบสองรอบสามแล้วแม่น บัดนี้ก้อนหลินมือหนึ่งยิงในทางหาพ่อโจ
พ่อ